ทาง้นี้นะครับวิญาณครับันาสิลาหงัวสู้ามเที่ยนแซ่แเาอกมาครัย่อล้คนังเปนอรเออวิญาณอกนี่ดาราใหญ่ทำไรเงี้ยห่อยห่อยย่ขึ้นกาณครับวันนี้เออโอ้จ้าอกจ้าอกเที่ยวจวกันมู้กันมูนกันมาพีเขาตัดไหม

เสียหลายเสีบหลายครับเส่ลายเสียบหลายสามสช้อนไปเลยครับเพราะว่าเราจำะต้องอีกจั๊กอนแถมครับหนียลายเลยกนกินอไกินะไรโซนปลาโอนะสวางมาอ่าเขาย้ไปกินเขาเยี่ยปีแท้นะปีแท้ปีแท้ปลาีก็ปลา แตนัแตน้จองมเนี่ยแต่รับจองนะมีจองครับป้ายืนไปถามทำไมนะป้าข็าะป้ายืนไปถามทำไมเอทำไมครับการับบ่ดรอกนัสยอขอบคุณครับังเฮ้ยเ่งเลยงบ่ัหยาปหัว

มันสุดยอดมากเลยล่ะมน้ำมาแล้วถมน้ำมแล้วเก็เียบเเียบเาปทาะีต่าต่างเียบเลยเบเีย้าวดสีมากไเียลยวาตเียเลยดะเอาซเียร์ะมัง่ะครับเ้ยเดียบลอยครับซิมบ่ซิครับ มาซีมเลยป่ครับมาลองซีมนะครับมพึ่งรูดสิพึ่งดูดสิสุดยอดมากเลย